cover เพื่อนยังไงได้วะ ไอ้เสย โอ้โหใครยิงมา อยู่ไหนวะ โอ้โหเพียบเลยว่ะจะรอดไหมเนี่ย โอ้ยตายห่ายิงกูแล้วยิงกูแล้วยิงกูแล้ว สวยแล้วคราวนี้ <laughs> ติดวงด้วยไปไงอะ <laughs> มียาไหมดี ปล้นยา <laughs> เฮ้ยอันนี้ โอ้ย ใช่เลยใช่เลย คนดังเว้ยคนดัง <laughs> เราจำนายได้เราจำนายได้ อืม <laughs> สามคันเว้ย เอาสิ โอ้โหตรงนี้กี่ตัววันนี้เยอะแค่ โอ้โหตัวเองอยู่กัน เราก็นึกว่าตัวสองตัวแม่งเพียบเลยตรงนี้ มันคานกันมาชุบกันตรงนี้หมดเลยอ่ะ เราก็ไม่น่าลงมาเลยนะ ยิงกดอยู่ข้างบนอ่ะ มีระเบิด เสร็จโจรคิว2 <laughs> ยังไงล่ะเสือยังไงล่ะเสือ <laughs> โอ้ย โอ้ยเลือกปืนไม่ทันไหมกู โอ้ย โอ้โห โดนว่ะโดนว่ะโดนว่ะ ยังลนกับเลือกปืนอยู่เลย มาดูนิดนึงอะพลาดยังไง <laughs> มันเห็น ผ่านล่อง โอ้ยเพื่อนเราก็เล่นมันกัน ใครยิงเราเมื่อกี้ ชุบเช้าอ่ะชุบเช้าอ่ะ โอ้โห คว่ำกระจุยเลย โอ้ใช้ยาไม่ทัน อ้าวสวยแล้ว เพื่อนเดาวงเหรอวะ เด่นไปไหมอยู่ที่รถเนี่ย ที่ระวังหลังให้อยู่ support โอ้ยชุบช้ามาก ไอ้ยา อุ๊บ ตัวอยู่ไหนวะ โอ้โห เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ